มีสายไเล็กมาอยู่ตัวนี้นะอันนี้เท่าไหร่ครับสี่กว่าหรือสามกว่าก็ไม่ถึงห้ารูนี่นะอันลำนี้ครับพวกนี้ก็ประมาณสี่กิโลสามสี่โลอันนี้ก็ทานได้เลยตอนนี้อันนี้ทานได้แล้วนะครับผมนำต้นมาเนี่ยตอนนั้นต้นละพันห้าใช่ครับนะครับเป็นเของอร่อยมากิเรื่อยๆหวานมาก อร่อยใช้ได้เลยหวานปลาดํแมีปลาต่งส่งเสริมครับพี่น้องเกษตรกรปลูกเพราะรักและชอบรับประทานก็เลยตัดสินใจลงทุนปลูกสองใบเลี้ยงเท่านั้นเองต้นละพันห้านะครับมาปลูกแล้วก็มีต้นเพาะเม็ดด้วยอันนี้ยเรื่อนค่ะนี้เริ่มเข้าสีค่ะยังไม่แจงนะครับแต่ก็มีร่วงอยู่เหมือนกันเข้าสีก็ใช้ได้มีบางส่วนเลย หลังจองเข้ามาเรื่อยๆค่ะหลงจาก็จองมายกวงเลยปีนี้ปิประจำค่ประจำปีค่ะตอนนี้ปักคยูฟด้วยเหมือนกันค่ปีที่ปลูกมันเนี่ยเป็นหนะก็ให้สมนี่คปใช้เกสรตัวผู้พอเม็ดหริ่ผลพาเม็ดเว็ดเพเม็ดแต่นี้มันจะลำบากอย่างมัน ตัวนี้มันซุกแล้วมันครับสามารถเก็บผลผลิตสั่งไว้หนึ่งพวงพรุ่งนี้เขาจะมาเอาบางนะช่วงนี้พวงนี้มันออกเมื่อเดือนวันที่5มกกาที่สัมตัสนี้นะเอาเลยครับเด็ดเอาเลยแก่ๆเลยเาตัวนี้สต่ปุ่น บ้านต่อมช่วยๆกันช่วยกันไปเดินกันมานะสร้างเครือข่ายวัดวัดูดิค่ะเป็นผู้ชื่นชอบอินทผลามแต่เราอยากเน้นคุณอ่าโอุ้ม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 เลยหลากหลายสร้างรายได้ต่อเนื่องเน้อกันหน้าสร้างรายทางให้ตั้งหลังนะกสบาดทุกฝ่ายด้วยยมันนี่พันพันเดียวเลยน้ำมันนะเดี๋ยวใครเอ้กุอัว รถเทอมนีแล้วตกคนฝันเไปสามร้คนสามร้อปก็ซื้อเอาีกซื้อเติมรถพี่ามเี่นะมีอเดี๋ยวถามไเเดจะพักัท่อแล้วเอเ สิดล <łość> ้อเนี่ยใช่เ้ครับโอ้โหอร่อยไหมกรอบ